ก็จะพาทุกคนมาดูผู้โดยสารขาเข้า ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเวลาที่บันทึก ประมาณบ่าย 2ถึง บ่าย 3 โมง บริเวณที่ผู้โดยสารขาเข้าเดินทางมาจากต่างประเทศ จะอยู่บริเวณประตูที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 จะเห็นว่าช่วงนี้ มีผู้โดยสารเดินทางเข้ามาประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิ อย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นจุดสนใจ อย่างหนึ่งแล้วก็ เป็นจุดมุ่งหมายปลายทาง หนึ่งที่นักท่องเที่ยว ต้องการที่จะเดินทางมา เที่ยวยังที่ต่างๆ ของประเทศไทยนะครับ จะมีไฟลงที่สนามบินอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นอกจากที่สุวรรณภูมิแล้วก็จะมีที่ สนามบิน ดอนเมืองอีกแห่งหนึ่ง ก็จะมีผู้โดยสารเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ